สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเอเวอร์ตันพบกับนิวคาสเซิลราคาต่อรองเปิดมาที่เอเวอร์ตันต่อหนึ่งลูกครับเอเวอร์ตันเตรียมเปิดสนามกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนทีมนิวคาสเซิลโดยเจ้าบ้านเอเวอร์ตันภายใต้การนำทีมของคาร์โลอันเชลอตติผลงานของทีมนั้นทำมาได้ดีนะครับแม้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยจะทำได้แค่เสมอในเกมยากกับเลสเตอร์ซิตี้ทำให้ตลอดสี่เกมหลังสุดนั้นก็ยังไม่แพ้ใครตัวรุกอย่างฮาเมสโรดริเกซก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกับกองหน้าอย่างโดมินิกคอเวิร์ตเลวินนะครับที่ทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับทุกรายการทางฝั่งนิวคาสเซิลภายใต้การนำทีมของสตีฟ บรูซหนีตกชั้นเต็มตัวในเวลานี้นะครับซึ่งผลงานก็ยังไม่ดีขึ้นมาเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่อลีดทำให้ตลอดสี่เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการแพ้มาทั้งหมดนะครับดูแล้วเกมนี้นิวคาสเซิลปัญหาหลักของทีมก็ยังเป็นการเล่นเกมรับที่ยังแก้กันไม่ตกนะครับแต่เกมรุกก็เริ่มจะเห็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับจากการทำประตูได้ในเกมที่แล้วเช่นเดียวกับการได้อลังแซงแม็กซิแมงที่หายจากโควิด สิบเก้า กลับมาช่วยทีมแล้วแถมพวกเขานั้นก็ยังมีสถิติที่ดีในการรับมือกับเอเวอร์ตันในการเจอกันช่วงหลังๆด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้เต็มที่เจ้าบ้านก็น่าจะทำได้แค่เบียดเท่านั้นแหละทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยนิวคาสเซิลสกอร์ดิคาดนิวคาสเซิลบุกมาเสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ ต่อกันที่คู่ที่สองครับระหว่างแมนซิตี้พบกับเชฟฟิลด์ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโดยเจ้าบ้านแมนซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาสภาพทีมนั้นขาดเควินเดอบรอยน์และกูนาเกโรตามเคยนะครับซึ่งก็ไม่ส่งผลกระทบในเกมนี้หรอกเพราะทีมเองก็ยังเล่นกันด้วยความลงตัวเกมที่แล้วก็เป็นการไล่ทุบเอาชนะเวสต์บรอมวิชมาได้อีกนะครับทำให้ตลอดสิบเอ็ดเกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นเป็นการชนะมาได้ทั้งหมดคุณภาพเกมรุกและเกมรับก็ยังคงยอดเยี่ยมลงตัวส่วนทางฝั่งเชฟฟิลด์ภายใต้การนำทีมของคริสไวเดลเพิ่งจะสร้างเซอร์ไพรส์ที่เอาชนะแมนยูถึงถิ่นได้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบแปด ปีเลยนะครับและนั่นก็เป็นเหมือนการจุดประกายให้พวกเขามีลุ้นในพื้นที่หนีตายต่อไปอย่างไรก็ตามเนี่ยดูแล้วเกมนี้การบุกมาเยือนทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์หนนี้นั้นไม่น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับเพราะลูกทีมของเป๊ปเองมีผลงานที่ดีอยู่แล้วในการเจอกับทีมระดับล่างๆซึ่งไม่ค่อยพลาดเลยประกอบกับเรทที่แสนแพงแบบนี้ทำให้เจ้าถิ่นน่าจะไม่พลาดในการเก็บชัยในวันนี้อย่างแน่นอนครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเชฟฟิลด์สกอติคาดเชฟฟิลด์บุกมาแพ้แมนซิตี้แค่ สองศูนย์ ต่อกันที่คู่สุดท้ายกับอาร์เซนอลพบกับแมนยูราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอครับอาร์เซนอลเตรียมเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมแมนยูโดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าพาทีมนั้นแก้มือมาได้ในเกมที่แล้วที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับหลังจากที่พลาดท่าแพ้มาในเกมก่อนหน้าในรายการบอลถ้วยและทำให้พวกเขานั้นแพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้นตลอดแปดเกมหลังสุดนะครับส่วนทางฝั่งแมนยูภายใต้การนำทีมของโอเลกุน่าโซชา ทำงามหน้าด้วยการพาทีมนั้นแพ้มาต่อทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์คาบ้านตัวเองเสียสถิติที่ดีไปหลายอย่างนะครับการชนะเหนือลิเวอร์พูลก่อนหน้านั้นในรายการบอลถ้วยแฟนๆแทบจะลืมไปหมดทรงบอลเองก็ไม่ดีเอาซะเลยนะครับและมีปัญหาเสมอกับทีมที่มีเกมรับลึกๆอย่างไรก็ตามเนี่ยในเกมสำคัญอย่างเกมนี้พวกเขานั้นเน้นเต็มที่และเล่นด้วยความละเอียดอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจากสถิติการเจอกับอาร์เซนอลพักหลังแทบจะเป็นบอลแพ้ทางกันเพราะตลอดสี่เกมหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยอาร์เซนอลนั้นไม่เคยแพ้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามผีแดงในซีซั่นนี้เองก็ยังพกสถิติที่ดีในเกมนอกบ้านที่ไม่แพ้ใครเลยในซีซั่นนี้มาด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ก็น่าจะมีลุ้นที่จะคืนฟอร์มเก่งของตัวเองได้แม้ว่าจะไม่ใช่งานที่ง่ายก็ตามแต่ทีเด็ดฟันธงวันนี้วางไปเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกอร์ที่คาดแมนยูบุกอัดอาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน